ละครนะครับที่ขุดขุดมาจากไหเลยนะครับ
ของฉันเหรอเลวอะอะไรกัน
เฮ้ย เฮ้ยจำได้เลยอะละครเรื่องนี้
มันเป็นหมาไงถ้าเรื่องเนี้ย
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เรื่องนี้
อ๋อถ้าเรื่องแรกเรื่องแรกของฉันเป็นหมา
คุณเรื่องแรกของคุณละครที่คุณเป็นคน ละคร
เรื่องแรกของฉันฉันเล่นเป็นหมาไอ้เป็นคนที่ถูกเล่นเป็นหมา
เออจำได้เป็นคน
แล้วนี่เป็นอะไรอ่ะ
ไปดูเป็นคนหรือเป็นหมาดีกว่าครับ
อะไรอ่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมชื่อเคนครับ เป็นพ่อของเคลวินขอตัวสักนิดนะครับ ครับ
ทางนี้ทางนี้
เขาต้องมีอะไรแน่ๆเลย
ทำไมเหมือนหมดเลยล่ะคะ
ครับ ผมว่าคุณสองคนนี้ก็น่ารักขอขอบคุณนะครับ ที่อุตส่าห์ดูแลเคลวินมา ผมไม่ว่าอะไรหรอกครับ
เออเขามาก
นี่คุณผู้ชมครับมีกระดกแว่นมีกระดกแว่นอย่างนี้ด้วยเล่นได้ไงอะทำไม่ได้นี่เนี่ย
อ๋อ และ เออแกไม่เคยเล่นเหรอแกไม่เคยเล่นเหรอตอนเด็กๆเฮ้ยไม่เอาเอกไม่ใส่สายตาไม่สั้นเหรอ
ไม่สายตาไม่สั้น
นี่ไงคนสายตาสั้นมันก็เล่นกันแปมเล่นป่ะ
จริงเหรอ
เออมันก็ง่ายออกเออปัญญาอ่อนเล่นไม่ได้หรือไงยะ
เออใช้ทุกอย่างสลบกลบความเคลื่อนไหวอะไร เฮ้ยแต่แต่สาวๆก็สวยเหมือนกันเนอะ